ขั้นเทพเว็บซื้อขายดีเกมออนไลน์และบัตรเติมเกมมากมาย อีกทั้งมีบริการเติมเพชรในเกม Free Fire และเกมอื่นๆ บอกเลยเว็บนี้เว็บเดียวจบลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ สตรีมสดทุกวันที่เพจ nagstv นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคั่นเวลาก่อนครับผมนะคุณผู้ชมครับ คู่นี้ครับผมนะจะเป็นคู่ชิงอีกหนึ่งคู่นะครับ ด้วยความที่ตอนนี้คือแชมป์คนปัจจุบันครับผมนะ คือทางด้านของ ps Reset นะครับผมนะตอนนี้หนึ่งสมัย ซึ่งเป็นสมัยที่เรียกได้ว่าชนะ บีม เอ็กซ์ ทู อ่ะทุกคน ชนะ บีม เอ็กซ์ ทู นะเว้ยสำหรับ ps Reset ครับผมนะอดีต Grandmaster สี่ ดาวนะครับ มาจาก พี เอส ด้วยกันทั้งคู่ครับผมนะ และผู้ท้าชิงเป็นแชมป์เก่าที่เคยได้แชมป์มาทั้งหมด หก สมัยนะครับคุณผู้ชมครับ หก สมัยคือเยอะที่สุดแล้วครับผมนะสำหรับการสร้างห้องเรานะ วันนี้ขอมาทวงแชมป์คืนนะคุณผู้ชมครับสำหรับ พี เอส Indaf ครับผมนะ หรือว่า Indaf เอฟ เอฟ นั่นเองนะคุณผู้ชมครับ ชอบใครเชียร์ใครครับผมนะ สามารถโหวตกันมาได้ครับผมนะคุณผู้ชมครับ ชอบใครเชียร์ใครนะโหวตกันมาได้ครับผมนะมาเดี๋ยวเราจับมาด้านของผู้ท้าชิงกันก่อนนะสำหรับ Indaf ครับผมนะ อดีตแชมป์หกสมัยคุณผู้ชมครับคนนี้มา สิบสามราวครับผมนะ เกมเดียวรู้ผลคุณผู้ชมครับบีมก็สู้บีมตกรอบไปแล้วครับ เดี๋ยวรอบีมมาเป็นผู้ท้าชิงนะ เห็นบีมอยากเล่นอีกครับผมนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจัดให้ครับ เอาเลยครับ พี เอส Indaf ครับผมส่วนคนดูเราจะคัดกันในวันพรุ่งนี้นะคนดูฮะใครจะมาเจอกับแชมป์วันนี้แหละเดี๋ยวคนดูพี่ท่านจะคัดให้พรุ่งนี้ครับผม เอาเลยครับคุณผู้ชมครับ อินดาฟเนี่ยเราเห็นฟอร์มมันมาแล้วครับผมคุณผู้ชมครับ คือโหดแน่นอนครับผมแล้วก็ reset แล้วก็เห็นฟอร์มนะครับหลังจากตกบีมาครับ ตรงนี้ยังไงครับผมนะอินดาฟผมปักไอ้บอลปิดมาโอ้โหโดนยิงมาก่อนแล้วตรงนี้ลากหัวไม่โดนครับยังไงครับผมอินดาฟครับดูการปักไอ้บอลครับ ผมบอกเลยว่าคู่นี้คือมวยถูกคู่แน่นอนผมแชมป์เก่าหกสมัยครับปะทะกับแชมป์ใหม่ครับผมนะ ต้องดูว่าจะเป็นสมัยที่สองของน้องหรือเปล่าคุณผู้ชมครับ เอาแล้วคุณผู้ชมครับราว pistol round ครับผมหรือว่าราวปืนพกครับ เป็น Desert Eagle ครับ ต้องดูครับผมนะว่าจะเป็นยังไงครับผม อยากลองบ้างครับ เดี๋ยวพี่ซันจะคัดให้ครับผมนะสำหรับใครที่อยากเล่นครับ สอนรามโนหนึ่งเดี๋ยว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 ไม่มีไม่มีครับสอนรามไหนวะเนี่ยเอาเลยครับอินดัฟยังไงครับ อินดัฟยังไง ต้องดูการเข้าทำของน้องฟลุกครับผม พี เอส อินดัฟครับ โอ้ดูการปักไอ้บอครับ นี่นี่คือกระสุนออกหรือเปล่าพี่ทันไม่ทราบเหมือนกันนะกระสุนออกแต่เราไม่ได้ยินเสียงครับ เรานี่ครับผมคุณผู้ชมครับ ยิงเร็วจนไม่ได้ยินเสียงนี่คือยิงนะฮะนี่คือยิงนะครับ โอ้โหสุดจริงครับผมแล้วโดนยิงมาก่อนครับน้องฟุกยังไงครับเลือดเหลือสามสิบสี่และเรียบร้อยครับ ราวแรกเป็นของ พี เอส Reset ครับ โอ้โห โอ้โห แล้วพี่ทันเปิดให้โหวตครับผมนะว่าใครจะชนะให้ลองโหวตเล่นๆนะ คือห้าสิบแปดเสียงบอกว่าแชมป์เก่าชนะฮะ สี่สิบหกเสียงครับผมนะ บอกว่าทางด้านของผู้ท้าชิงชนะนะ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าเป็นผลโหวตที่สูสีมากครับ ต้องดูต้องดูฮะ ทุกคนรำคาญจอพี่ซันไหมครับถ้ารำคาญพี่ซันสามารถปิดจอได้นะไม่ก็พี่ซันย่อจอลงก็ได้คุณผู้ชมครับให้เหลือแค่นี้อะ เออทุกคนจะได้แบบไม่ต้องโฟกัสพี่ซันเยอะจะได้โฟกัสเกมนะครับผมนะไม่อยากให้โฟกัสพี่ซันเท่าไหร่นะ เอาเลยครับ PS reset ครับ reset ตรงนี้ครับยังไง reset ลากไปไม่โดนครับยังไงฮะ เอาเลยครับผมคุณผู้ชมครับ เพื่อความบันเทิงคุณผู้ชมครับเพื่อความบันเทิงนะคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าใครจะชนะครับผมนะเราถือว่าเรามาดูเอามันครับผม ดูการลากของ reset ครับ ยังไงช็อตนี้ครับผม เรายังอยู่ที่ราวของปืนพกอยู่นะครับ เราต่อไปน่าจะได้เห็นสำหรับลูกซองนะครับซองควงซองยาวนะได้หมดครับแล้วตรงนี้ไงผมซื้อท่า damage ครับเราเรียบร้อยครับผมนะเป็นสอง kill ของ reset ครับ สุดจริงคุณผู้ชมครับสอง kill ฮะโอเคครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเว็บขั้นเทพนะครับผมนะวันนี้พี่สันตั้งใจมากๆที่จะมาสุ่มครับผมสำหรับการสุ่มเพชรในเกม Free Fire ครับวันนี้เรามีงบอยู่เก้าสิบบาทครับเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับส่วนใครที่อยากสุ่มตามครับผมลิงก์พี่สันจะแปะไว้ด้านล่างเลยนะครับผมนะนี่ฮะคุณผู้ชมครับก็ login Facebook ให้เรียบร้อยนะมาที่เติมตังค์แล้วคุณผู้ชมครับแล้วเราก็จะสามารถเลือกได้คุณผู้ชมครับว่าเราจะชำระผ่านอะไร TrueMoney True Wallet หรือว่าธนาคารครับผมนะเดี๋ยวพี่สันชำระผ่าน TrueMoney Wallet ละกันหลังจากนั้นคุณผู้ชมก็โอนเงินได้เลยครับผมนะนี่ฮะมันก็จะมียอดที่รับได้ในแต่ละเบอร์คุณผู้ชมก็เลือกมาหนึ่งเบอร์แล้วก็โอนไปครับจากนั้นใส่ครับผมนะสำหรับเลขอ้างอิงได้เลยคุณผู้ชมครับแล้วก็กดชำระเงินได้เลยครับปกตินี่สิบบาทนะครับผมนะคุณผู้ชมครับแล้วจังหวะนี้เฮ้ย สามร้อยสี่สิบสี่เพชรนี่หนึ่งร้อยบาทครับผมนะโดยประมาณครับ เฮ้ยนี่เราคุ้มแล้วนะคุณผู้ชมครับ นี่คือคุ้มแล้วครับผมนะ แล้วก็ได้เป็นอะไรได้มาเป็น point ครับผม ห้าสิบสอง point เย็ดเข้ คุ้มจัด นะครับผมอันนี้คือสุ่มแบบสิบบาทสิบ point นะครับ ครั้งที่สามได้มาเฮ้ยทำไมมันได้รัวๆเลยวะเนี่ย นี่ห้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเพชรครับ บั๊กปะเนี่ย สุ่มต่อเรื่อยๆครับแล้วจังหวะนี้ โอ้โหหนึ่งถึงเก้า point น่าจะเกลือนะคุณผู้ชม นะครับหมุนแบบสิบห้าบ้างครับคุณผู้ชมครับสิบห้า point โอ้โหอันนี้เกลือคุณผู้ชมเฮ้ยแต่ถือว่าเราคุ้มแล้วคุณผู้ชมก็สำหรับใครที่อยากสุ่มครับผมก็สามารถไปสุ่มกันได้ครับผมนะลงทุนเก้าสิบบาทประมาณตีไปกลมๆร้อยหนึ่งก็ได้ได้คืนหกร้อยก็ถือว่าได้กำไรมาห้าร้อยบาทถือว่าคุ้มมากคุณผู้ชมครับคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับเอาครับตามนั้นนะคุณผู้ชม นมชื่นใจจริงนมเปรี้ยวและเรียบร้อยครับ ราวนี้ไม่ต้องพากครับเพราะว่าเรากินนมอยู่ จบที่สามศูนย์ครับเฮ้ย ถามจริง สามศูนย์ เหรอ ตอนนี้แชมป์หนึ่งสมัยจะเป็นสมัยที่สองหรือเปล่าครับผมฟอร์มมาจัดๆครับต้องเอาใจช่วยน้องฟุกหน่อยคุณผู้ชมครับ ต้องเอาใจช่วยกันหน่อยคุณผู้ชมครับแล้วนี่ครับรีเซ็ตครับ มาดูครับสเต็ปเริ่มพลิ้วแล้วคุณผู้ชมครับเหมือนเริ่มเข้าที่เข้าทางครับผม แล้วตรงนี้ยังไงครับรีเซ็ตเราลากไปไม่โดนครับปัดไอ้วอลปิดไปก่อนครับ แล้วฟุกจะชาร์จทางด้านขวาครับรีเซ็ตฉีกซ้ายมาหลบกระสุนก่อนครับแล้วปักไอ้วอลปิดมาก่อนครับหาลายเล่นครับผมผู้ชมครับ หามุมหาจังหวะเล่นครับแล้วฉีกขวามาครับฟุกฉีกซ้ายมาเหมือนกันผมนะขวาของตัวเองครับแล้วนี่ครับฉีกซ้ายกลับมาดีครับผมนะสำหรับรีเซ็ตครับโอ้โห เอาครับ ฟุกนี่ดันใส่ดันใส่อย่างเดียวครับแล้วรีเซ็ตตรงนี้เรียบร้อยครับ โอ้จะถอยมาตั้งหลักโดนอินดาฟสอยหัวเป็นสามต่อหนึ่งครับ เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ อินดาฟแกก็ไม่ยอมนะฮะ มาดูกันว่าจะเป็นสี่ต่อหนึ่งหรือว่าจะเป็นสามต่อสองฮะ ไม่ได้วอร์มนานครับรีเซ็ตบอกครับผมเอาครับ ต้องดูครับว่าใครจะแชมป์ครับราวนี้ครับอินดัฟครับผมหรือว่าจะเป็นทางด้านของรีเซ็ตครับ ต้องดูต้องดูฮะ แล้วตรงนี้เรียบร้อยครับ เฮ้ย เพียงแค่สบตาครับ เป็นศึกระหว่าง พี เอส กับ พี เอส ครับผมนะหรือว่าแคนของมหาเทพ ไอ ยู โอ เค ครับผม วันนี้ครับจบที่สกอร์แบบนี้หรือเปล่าครับต้องดูฮะ สี่ต่อหนึ่งเลยครับรีเซ็ตของจริงครับคุณผู้ชมครับผมบอกเลยคนนี้ครับตรงนี้ปักไอ้บอลปิดครับผมนะฉีกซ้ายมาตรงนี้มันเล่นยากนะมุมมันแคบครับผมพริบตาเดียวครับผมนะกับพริบตาปึ้งเดียวอาจจะแบบไม่เห็นได้ครับเพราะยิงกันเร็วมากครับ จับตามองกันดีๆครับผมผู้ชมครับ รีเซ็ตตอนนี้ครับขึ้นนำที่สี่ต่อหนึ่งครับแล้วอินดัฟน่าจะพันยามาก่อนครับผมชุดเดียวไม่หายครับเมื่อกี้ ต้องดูครับจะเป็น ห้าหนึ่ง หรือ สี่สอง ครับ เอาใจช่วยทั้งสองฝ่ายครับคุณผู้ชมครับ เอาใจช่วยทั้งสองฝ่ายครับแล้วฉีกมาครับอินดัฟฉีกซ้ายแล้วตรงนี้ยิงหัวไม่ตายครับแล้วสวนคืนยังไงไล่เรียบร้อยครับห้าต่อหนึ่งครับผมคุณผู้ชมฮะ เฮ้ย ถามจริง ผมไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้นำที่ห้าต่อหนึ่งครับ โอ้โห เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะจบยังไงครับผม ถ้าเกิดว่ารีเซ็ตยิงได้อีกหนึ่งคิวนะฮะคุณผู้ชมครับรีเซ็ตจะขึ้นแท่นทันทีครับ แล้วตรงนี้ยังไงครับอินดัฟอินดัฟตรงนี้โดนสวนมาก่อนครับ ไหวหรือเปล่าอินดัฟครับผมแล้วตรงนี้ยังไงลากไปไม่โดนครับ ฉีกขวามาครับเลือดไม่ปั๊มครับน้องฟุกครับแล้วโดนสวนมาครับโอ้โหนั่นเหลือเจ็ดสิบสามต้องปั๊มแล้วมั้งครับไม่งั้นชุดเดียวนะไม่งั้นน่าจะชุดเดียวครับน้องฟุกยังไงครับตรงนี้ ฉีกซ้ายฉีกขวาหน้าหลังมาครับตรงนี้โดดมาแล้วตรงนี้ลากไปไม่โดนครับยังคงไม่โดนครับผมปักไอ้ว่าปิดมาก่อนครับเอาครับต้อง regen เลือดแล้วฮะ ต้อง regen เลือดครับไม่งั้นชุดเดียวหายแน่นอนคุณผู้ชมครับ โอ้โห ห้าต่อหนึ่งครับจะให้ขึ้นแท่นไม่ได้ครับจะตามยากแล้วครับ มันจะตามยากมากครับคุณผู้ชมครับถ้าไม่ได้ราวนี้ครับ ผมบอกเลยว่าจะตามยากมากแล้วเรียบร้อยครับ หกต่อหนึ่งครับ โอ้โห มาดูกันนะผมนะว่าจะจบยังไงราวนี้ครับจะเจ็ดหนึ่งเลยหรือเปล่าครับ ตัดสินครับ โอ้โหคุณผู้ชม ต้องจับตาดูครับจับตาดูจับยายดูฮะ แชมป์ต่อเนื่องหรือเปล่าครับสำหรับ RESET ครับตรงนี้ครับฟุกฉีกมาฟุกปักไอวอลหรือเปล่าฟุกจะเดินใส่แล้วตรงนี้ฟุกบอกผมไม่ไหวแล้วพี่ผมไม่ไหวแล้วพี่ผมจะเดินใส่แล้วฟุกเดินใส่อย่างเดียวลากไปครับ โอ้โหนี่ครับไม่กลัวครับ ถึงจะเสียไปหกราวแต่เดินใส่ครับสำหรับอินดาครับอินดาบอกไม่ไหวแล้วครับอินดาบอกมามาสิครับมาดิครับก็มาดิครับอินดาบอกก็มาดิครับผม เอาแล้วครับไล่มาที่หกต่อสองครับ ราวสุดท้ายครับ RESET ถ้าได้มาจะแชมป์สองสมัยทันทีครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเอาใจช่วยครับ เอาใจช่วยทั้งสองคนนะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ RESET ครับ RESET RESET พยายามฉีกขวามาครับ พยายามฉีกขวามาครับผมนะแล้วโดดมาใจตรงนี้ครับปากไอ้บอลปิดไม่ได้แล้วสวนคือจังหวะนี้ไม่โดนครับ ไอ้บอล reflex เร็วทั้งคู่ครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ ยังไง RESET เก้าเก้าเก้าครับ RESET เอาแล้วเหมือนยิงไม่ออกครับลงยังไงยิงขาไปตรงนี้ครับแล้วตรงนี้โดนสวนหัวเรียบร้อยครับ โอ้โหเหมือนน่าจะผิดพลาดนิดนึงฮะ น่าจะสับปืนผิดน่าจะกดเลขผิดฮะ โอ้โหทำให้แบบไม่ถือปืนแล้วโดนสวนทีเดียวครับหัวแตกครับผม ตามไม่ทันแล้วพี่แพ้แน่นอนเฮ้ยยังมีโอกาสครับ ยังมีโอกาสครับไม่แน่นะฮะคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดศรัทธาครับ อย่าเพิ่งหมดหวังจริงครับอาจจะแซงสี่ราวรวดจบที่เจ็ดต่อหกก็ได้นะอะไรก็เกิดได้ครับผมคุณผู้ชมครับ มา เอาใจช่วยครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งยอดท้ออย่าเพิ่งยอมแพ้ฮะ อินดาฟสู้ๆกองเชียร์อินดาฟเริ่มมาแล้วครับ เอาเลยครับคุณผู้ชมครับ อินดาฟครับตรงนี้เหลี่ยมซ้ายมาตรงนี้แล้วโอ้โหอินดาฟเหมือนพลาดนิดนึงครับต้องปักไอวอลปิดมาก่อนครับ โอ้โหเหมือนฉีกซ้ายมาแล้วมันติดครับไอวอลปักไม่ติดครับ ต้องรวบรวมสมาธิครับผมนะเลเจนเลื่อนมาก่อนครับ โอเคน่าจะอยู่ที่สองร้อยเหมือนกันครับตรงนี้แล้วมาเลยครับคุณผู้ชมครับอินดาฟจัดดันใส่เลยครับอินดาฟผมชอบอย่างเดียวคือแกดันแบบดันยับยับเลยนะไม่ว่าสกอร์จะตามหรือจะนำยังไงแกดันใส่อย่างเดียวเลยฮะ ผมชอบตรงนี้ครับ โอ้โหแล้วตรงนี้โอ้โหอินดาฟเหมือนเลือดหมดนะ ตอนนี้เหมือนเลือดหมดครับ ถ้าวัดกันนัดต่อนัดผมว่าแพ้ครับอินดาฟตรงนี้ยังไงต้องคมคมแม่นแม่นหัวสักทีหนึ่งครับนี่ครับแกดันใส่อย่างเดียวนะแกไม่ยอมนี่เลือดร้อยนะนี่เลือดร้อยเดียวเลยครับผม ดันใส่เลือดสองร้อยคุณผู้ชมครับ โอ้ใจแกได้ครับผมบอกเลยว่าใจแกได้ครับ ผมชอบตรงนี้แหละคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับฉีกขวามาหลบมาก่อนตรงนี้ครับ ปักไอ้วอลปิดมาก่อนครับโอ้โหราวนี้ครับ ราวนี้สุดจริงคุณผู้ชมครับราวนี้สุดจัดครับแล้วโดนยิงมาก่อนครับตรงนี้ยังไงเราลากไปไม่โดนครับจะพลาดไม่ได้ครับอินดับอินดับเหลือร้อยเดียวและเรียบร้อยครับ โอ้โหจบที่เจ็ดต่อสามครับ เป็นแชมป์สมัยที่สองของ RESET เนี่ยผมนะ เพราะว่าน้องเปลี่ยนชื่อไงตอนนี้น้องเปลี่ยนชื่ออ๋อกลับมาใช้ชื่อเดิมแล้ว โอเคแชมป์เก่าของเราคุณผู้ชมครับนี่ฮะ RESET เอฟ เอฟ ครับผมนะสำหรับช่อง YouTube ครับสามารถมากดติดตามน้องได้ครับผมคุณผู้ชมครับก็นี่ฮะ contact อะไรเดี๋ยวฉันจะแปะไว้ด้านล่างครับผมนะหรือว่าดูตรงนี้ก็ได้ครับสามารถไปกดติดตามน้องได้นะแล้วก็สำหรับผู้ท้าชิงของเรา INDAF เอฟ เอฟ ครับผมนะนี่ครับสำหรับน้องฟุกก็สามารถมากดติดตามน้องได้คุณผู้ชมครับใครที่ชื่นชอบนะไฮลงไฮไลท์มีให้กันทุกช่องอยู่แล้วครับผมนะชอบใครเชียร์ใครชื่นชอบ พี เอส ชื่นชอบการยิงหัวครับอย่าลืมไปกดติดตามน้องๆทั้งสองคนด้วยนะครับผมนะประมาณนี้ครับทุกคนนะนี่คือทั้งสองคนนะโอ้ sub ไปไวมากเลยอินดาฟอะจะจะห้าหมื่นแล้วอะสี่หมื่นไวมากไวมากครับแล้วก็นี่ฮะ RESET ก็จะสี่หมื่นแล้วนะครับติดตามน้องได้ครับผมนะ